ว่ากันต่อยกที่2นะครับมุมแดงเด่นนาโพน้ำเงินนี่ฟิลิเป้จากบราซิลครับแต่ว่ารายนี้นี่มาตามหาความฝันเรื่องของหมัดมวยที่ประเทศไทยก็โอ้หลายปีแล้วนะครับ ดูหมัดขวาจับยัดครับแต่ว่าเด่นนาโพมีศอกนะครับเด่นนาโพมีศอกครับ หมัดกับศอก เดี๋ยวดูซิว่าจะถึงยกไหนครับ ขยับเข้าไปเด่นนาโพเตะก่อนเลยครับ เด่นนาโพเตะมาฟิลิเป้ก็เตะขึ้นเหมือนกันครับ มาสักครู่แข้งขวาเด่นนาโพโดนไปปลายนะครับ กระแทกมาก็กระแทกคืนครับ คู่นี้ดูจาก ลาดเราตรงนี้คงจะโอ้โห ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วล่ะครับคุณมาแบบไหนผมก็ไปแบบนั้นครับ เด่นนาโพเป็นมวยขวาก็จริงนะครับแต่ว่าว่ากันว่าแข้งซ้ายหน้าเนี่ย เตะหนักกว่าขวาครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟิลิเป้เนี่ยแพ้ทางมวยซ้ายหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดก็แพ้แข้งซ้ายของแก้วกังวานมาครับนี่ครับแข้งซ้ายแล้วตามด้วยขวาครับ 1-2 มาแล้วครับ เราเห็นแล้วนะครับแก้วแข้งของเด่นนาโพครับ แต่ว่าอย่างที่เรียนไปว่าหมัดของฟิลิเป้มันไว้ใจไม่ได้เลยครับพร้อมจะปิดบัญชีได้ตลอดครับเนี่ยหมัดซ้ายครับ
อย่ากระพริบตานะครับคู่นี้นี่ มีโอกาสไม่ครบยกสูงเลยครับ เด่นนาโพยังชกในเกมตั้งรับ มาดูแววตาของนักสู้จากบราซิลครับฟิลิเป้ ก็หวังว่าจะมา ช็อกแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ เจาะล่างครับมาแข้งขวาสวยครับแต่ว่าโดนไปปลายครับเด่นนาโพ
คือถ้าพูดกันในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความเป็นมวยอยู่ที่มุมแดงแน่นอนครับแต่ว่าเรื่องของพิกัดแบบนี้ใหญ่ธรรมชาติอยู่ที่ น้ำเงินนะครับนั่นหมายความว่าเขาได้หนักแต่ว่าเราได้เรื่องของความเป็นมวยครับแข้งขวาครับเด่นนาโพ
สะเทือนเวทีนะครับจังหวะการออกอาวุธกันแต่ละครั้งครับเพราะว่าพิกัด150โอ้โหศอกครับ ว่าเป็นนักชกต่างชาติที่อาวุธแม่ไม้ muaythai ค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับ
และจังหวะที่ออกนี่ไม่มีเขินเลยนะครับเพราะว่าเจอกับนัก muaythai ประธานนัก muaythai มาหลายคนแล้วครับอ้าวโดนแข้งซ้ายไป
พักก่อนครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อยก3ครับกับฟิลิเป้
ซ้ายหน้าครับมาถึงเร็วแล้วก็หนักเลยครับโอ้โหฟิลิเป้มีฮุกซ้ายหน้าน่ากลัวขณะที่เด่นนาโพก็มีแข้งซ้ายหน้าที่หนักแรงครับโอ้แต่ละคนนี่ก็มีพิษสงเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวดูครับว่าของใครจะถึงก่อนและใครจะโดนก่อนเท่านั้นเองครับฟิลิเป้ขยับละ ขยับแล้วครับแต่เจาะล่างเด่นนาโพดึงหลบไว้จะออกไม่ออกครับแม่จะสับศอกยังรู้ทัน
นี่ครับอาศัยเหลี่ยมครับบิดนิดเดียวนะครับเด่นนาโพ ทำเอาฟิลิเป้นี่เสียหลัก ยังเดินต่อนะครับศอกซ้ายครับ คือความแม่นยำของฟิลิเป้นี่ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ 100% นะครับ อาวุธน่ากลัวจริงครับแต่เฉียวไปเฉียวมายังไม่โดนจุดโฟกัสของเด่นนาโพครับ
แต่ว่าออกขู่ได้ดีแล้วครับขออีกครับแบบนี้ชอบครับ เมื่อกี้นี่ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ ของเด่นนาโพครับฟิลิเป้เตะจอล่าง คือต้องพยายามขู่ให้มากกว่านี้แหละครับถ้าไปยืนคุยมากๆเนี่ยโอ้โหเสร็จเด่นนาโพเลยครับ
ต้องอาศัยลูกหนักครับลูกหนักธรรมชาติของฟิลิเป้ครับ เพราะว่าพิกัดนี้ถ้าพูดกันจริงๆนี่เด่นนาโพก็ยังไม่เต็มครับขึ้นมาเพราะว่าอาจจะอวบหน่อยครับโอ้โหโยนเอาแข้งขวาสวยแม่ศอกไม่ถึงครับเฉียวไปนิดเดียว
โอ้โหเสียวๆก็เฉียวๆก็เสียวได้ครับศอกของเด่นนาโพครับฟิลิเป้ขยับครับไม่ได้ตกใจอยู่แล้วครับเพราะว่าหนักกว่านี้ก็เจอมา เตะเจาะล่างไปก่อนครับเตะเจาะยางของเด่นนาโพแต่ว่าไม่ได้แสบไม่ได้คันอะไรครับ ถีบเอาไว้ครับทำลายจังหวะของฟิลิเป้
จังหวะการเข้ามวยก็ อาจจะยังดูขัดขัดเกินๆนะครับฟิลิเป้ เด่นนาโพรอตั้งรับอยู่ครับจังหวะ2ครับขยับมามีลูกหลอกด้วยนะครับ เหมือนจะออกซ้ายศอกใกล้ๆกดโอ้โหโชว์บินไปทีนึงครับ แยกเลยครับใกล้เชือกไปนิดนึง
ต้องเดินขยันมากกว่านี้แหละครับถ้าว่า แหมลังเลหรือว่าสืบไม่ถึงเนี่ยเสร็จเด่นนาโพหมดครับฟิลิเป้เดินกดดันเป็นเกมกดดันนะครับที่เดินเข้าหาเด่นนาโพครับแต่เตะขวายังหลุดครับ ยังคลำเป้าไม่ค่อยเจอเลยครับแต่ว่าความหนักความแรงเนี่ยให้คะแนนไปแล้วครับ วงในล็อกได้รัดได้อ้าวตีเข่าขวามาครับ
ไม่ต่อเนื่องครับหมดยก3ครับเดี๋ยวกับ จากบราซิลครับกางเกงสีน้ำเงินครับ ยังไม่โดนจุดโฟกัสนะครับพลังกำปั้นของฟิลิเป้ก็เลยดูว่าอาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับแต่ไม่แน่ครับ ทุกวินาทียังอันตรายเสมอครับนักสู้จากบราซิลคนนี้
อย่าให้คำเป้าเจอก็แล้วกันอย่าให้คำเป้าเจอก็แล้วกันครับยังเดินครับตานี่เขม็งเลยครับ เตะเจาะล่างเนี่ยครับโฉบเข้ามาทำลายจังหวะเอาไว้ก่อนครับเด่นนาโพฟิลิเป้ตีครับแฟนหมัดมวยบอกไม่อยากเห็นลูกตีครับหมัดกับศอกอยู่ไหนครับ มาเลยครับเดินขยับขยับครับแม้แต่ว่ายังหาจังหวะที่เหมาะไม่ได้เลย
ดูว่าจังหวะของเด่นนาโพนี่จะเร็วกว่ากิ๊กหนึ่งครับ พอฟิลิเป้นี่เงื้อหมัดมานี่ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวถ้าโดนมีเสียงเลยนะครับมีเสียงเชียร์เลยครับจังหวะที่เด่นนาโพนี่โดนหมัดแต่จับในครับดูครับ โอ้โหนัก muaythai ครับเนี่ยแหละครับพอในนี่ชิงความได้เปรียบด้วยการขึ้นบนเลยครับ
เดินเข้าหาครับบอกขอสักหมัดได้ไหมเพื่อน ฟิลิเป้บอกแบบนั้นครับ บอกว่าแหมขอสักหน่อยครับขอกันกินมากกว่านี้แต่ว่าเด่นนาโพบอกว่าไม่ได้ครับถ้าโดนหมัดหนึ่งของนายนี่อาจจะแบบว่ามีมึนๆครับวงในจับได้ครับ จับแล้วเก็บอาวุธไว้ครับตีเข่าขวาของเด่นนาโพครับ
ปิดโอกาสให้ฟิลิปเป้นี่ได้ต่อยหมัดเลยนะครับ จังหวะพอ ประชิดตัวนี่เข้าไปรวบก่อนเอาโดนท้องครับ โดนท้องนี่ต้องรีบผวาเข้าในก่อนเลยครับ ยังไม่มีหมัดชุดเท่าไหร่นะครับฟิลิปเป้
ก็ต้องชกแบบรัดกุมแล้วครับแล้วก็ตัดโอกาสของอาวุธหนักๆของฟิลิเป้ไปด้วยครับเด่นนาโพครับ มาด้วยแผนมาด้วยกลยุทธ์ครับหมัดขวาล้วงลำตัวนั่นมีโดนนะครับเสียงนี่ดังถึงโต๊ะผู้บรรยายเลยครับ
แต่ด้วยประสบการณ์ของเด่นนาโพครับพอโดนหมัด2หมัดนี่เข้าในก่อนเลยครับ ไล่จนไม่จนครับฟิลิปเป้โดนซ้ายหน้า โอ้อาวุธไม่ถึงครับ พยายามจะตัดเวทีให้แคบแล้วนะครับ สำหรับฟิลิปเป้ ศอกไปทีหนึ่งครับเข้าในทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ครับ
พอเดินแบบนี้ในระยะแบบนี้ก็เด่นนาโพเห็นหมดนะครับจะเดินเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้ครับกลัวจะไปหลงแข้งหลงเหลี่ยมครับตีเข่าขวาครับฟิลิเป้ เด่นนาโพก็เก็บอาวุธเอาไว้
เวลา อีก30วินะครับในยกที่4แต่ดูการจับครับ โอ้นี่แหละครับนัก muaythai ครับ ความได้เปรียบนัก muaythai กับนักมวยต่างชาติเนี่ยอยู่ที่จังหวะการจับแบบนี้แหละครับ ชิงสอดขึ้นบนนี่มาดูว่า ดูดีกว่าเลยนะครับทรงมวยรูปมวยดูดีกว่า ฟิลิเป้เกรงครับเกรงกำปั้นหมัดกับศอกมาไม่มายังไม่มาครับหมดยก4ครับเดี๋ยว ยังมีให้ลุ้นอีก1ยกครับ นะครับมวยหมัดนี่จะไปประมาทไม่ได้จะไปลองของแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ครับพี่เอก
มีวินาทีทองตลอดแล้วครับแต่ตอนนี้ต้องสวมบทโหดแล้วครับดุครับเดินเข้าหาครับอย่าให้เด่นในโพหายใจทันครับอย่าให้พลิ้วได้ครับเดินครับเร่งเลยครับหมัดขวามาซ้ายหลุด ต้องเร่งครับต้องเพชฌฆาตกว่านี้ครับโอ้โหแต่ดูครับแม่ชกไปมองพี่เลี้ยงไปชักจะลังเลเหมือนกัน
ด้วยประสบการณ์ของเด่นนาโพด้วยแหละครับเอาศอกครับ เอาแม่ ห้ามประมาทเลยนะครับ แต่ดูครับประสบการณ์ครับ โอ้พอเข้าในนี่ล็อกไว้เลย
เห็นโอกาสน้อยๆเห็นโอกาสน้อยมากนะครับที่เด่นนาโพเปิดให้ครับโอ้โหวันนี้ครบจริงๆครับ ทั้งเดินทั้งถอยทั้งแบบ คือคล่อมจังหวะแล้วกักจังหวะของเฟลิเป้หมดเลยครับไม่เปิดโอกาสให้เฟลิเป้เนี่ยได้ทำอะไรง่ายๆครับ เนี่ยพอโดนก็ยังนิ่งครับหมัดซ้ายหมัดขวาล้วงลำตัวครับหมัดซ้ายครับมีเฉียวๆเหมือนกันนะครับ ล็อกได้วงในตีครับตีแล้วเสียบเข่าซ้ายยัดไส้เข้าไป
เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งครับ ยกสุดท้ายครับ ฟิลิเป้ยัง สืบเท้าครับ ต่อยได้หมัด2หมัดเนี่ยครับดูประสบการณ์โอ้โหล็อกให้รู้จักเลยครับ เด่นนาโพ
แถวบ้านเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้แหละครับแบบนี้ครับแต่ว่าฟิลิปเป้ยังไม่ยอมครับเดินเข้าไป เดินช้าเห็นหมดนะครับถ้าเดินช้าเห็นหมดครับเหนื่อยฟรีหรือเปล่าครับแบบนี้ สังเกตที่กางเกงของ นักมวยนะครับ ไฟเตอร์แล้วก็ muaythai 2000 muaythai 2000นี่แอดมินเนี่ยหน้าตาดีมาก
ไม้เขียงหมูไง ไม้เขียงหมูใช่ไหมครับ
เอกชุมพร
อ๋อ
ชมนิดนึง
ก็ ครับ
ก่อนนอนครับผม
เวลาเหลือ50 วิสุดท้ายนะครับ เด่นนาโพกับฟิลิปเป้ครับ แม่แต่ดูวันนี้เด่นนาโพโอ้โหดูตีนหน้าตีนหลังนี่มาหมดเลยครับ แล้วพอเข้าในจังหวะนี้ครับดูกดแขน ไม่ให้นักสู้จากบราซิลนี่ ได้ลุ้นได้เสียวเลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับศุกร์หน้าครับ super big fight ครับ กัปปิตัน1ล้านเล็กครับคู่เอกช่วงแรกนะครับ 2 for you สแกงงามยอดกล้าครับก้องบุรพาแอดเทวดาฟ้าวันใหม่น้ำพุครับ4คู่ฮอตแห่งยุคนี้ก็ว่าได้ครับ มวยมันวันศุกร์หน้านะครับ26 มีนาคมครับ
แล้วก็ 1-2 นะครับเรายังอยู่ที่กรุงเทพนะครับ3ก็มีมวยโลกด้วยส่วน 8-9 ที่ฝากเนื้อฝากตัวเลยนะครับกับพี่น้องแฟนแบบมวยทางใต้ครับ 8-9 นี่เพชรยินดีสัญจรไปที่จะนะสงขลานะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ก่อนเลยครับ
ก็ห้ามพลาดเลยนะครับพี่น้องที่จะนะสงขลาครับ พี่น้องภาคใต้ครับ ต้องไปดูเลยนะครับสุดยอดคู่มวยครับ ครบ5ยกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
แต่คลิปหลัง
สุดท้ายท้ายสุดครับเด่นนาโพ